ไปช่วงของพนิตบอกข่าวนะคะนายสุพลศีทับทิมท่านพานิ์จังหวัดเพชรบูร์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านพานิตคะสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับค่ะเมื่อกี้ยังคุย,ยเรื่องมันสปะปลังอยู่เลยค่ะบ้านเรามีปัญหาไหมคะก็คืออย่างนี้ฮะมันสปะปลังเนี่ยพี่น้องเกษตรกรกเกรงว่าราคาจะต่ํา แต่ว่าป <Okay. S 2> ีนี้ตอนนี้ของเพชรบูรณ์เนี่ยเราออกก่อนแล้วก็ <Okay. S 2> ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่ oh. ตอนนี้มันสัมหลังก็บาทเก้าสิบสตางค์ถึงสองบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกร,รมัมซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าหลายๆจังหวัดเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของโรคใบด่างค <Okay. S 2> ่ะอ่าโรคใบด่างปับ๊บพอโรคใบด่างมันก็จะไม่เป็นหัวจะออกมาจะไม่เป็นลูกมันจะคล้ายๆแครอทเล็กไปเลย เล็กไปเลยฮะแล้วก็ใ<อ>น,นเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับก็คิดว่าของพัชบูรณ์ตอนนี้ออกไปน่าจะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วฮะใกล้ใกล้จะหมดลนะ,ะของพัชบูรณ์เราพวกพืชไร่เนี่ยเราจะออกก่อนจังหวัดอื่นๆนะครับพืชไร่ก็จะไล่จากอตอนจังหวัดทางตอนล่างขึ้นบนนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกว่าจังหวัดอื่นๆว่างั้นนะครับของเราออกก่อนเขาครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ เราค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการเอาท่อนพันเพราะว่าปีที่แล้วก็มันฉับหลังนี้สองบาทกว่าๆนะครับก็ทําทให้พี่น้องเกษตรกร,ร,กรหาท่อนพันกันเยอะกลายเป็นว่าของเพชรบุญถูกจังหวัดอื่นมาซื้อท่อนพันเพราะว่าเรา,เาไม่มีการระบาดเจอการระบาดเหมือนกันฮะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ทําลายทิ้งอย่างถูกวิธีนะครับก็คือขุดแล้วก็ เผาทิ้งเลยนะครับไม่งั้นก็อาถ้าเอาไปปลูกต่อมันก็โรคมันก็ระบาดไปเรื่อยนะครับค่ะเดี๋ยวในช่วงหลังจากท่านไปแล้วนี่ก็จะมีช่วงเกษตรบอกข่าวเดี๋ยวจะแอบถามทางหัวหน้าบุญยพรดูนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะของเรานี่ครับอย่าลืมอย่าลืมถามเรื่องโรคใบด่างกับเรื่องท่อนพันธุ์นะครับว่าคือคือตอนนี้เราออกแล้วลแต่ผมว่ามันจะมี หนึ่งถ้ามีการระบาดก็ต้องออทําลายท่อนพันธุ์ที่ต้นท,ที่มันระบาดนะครับเพราะว่ามันสัมปัลังมันปลูกจากต้นกะไปสับไ <คะ S 2> ปปักใช่ไหมครับพรบาฉะนั้นก็ถ้าเป็นโรคใบด่างปั๊บมันก็จะติดไปกับต้นมันนั่นแหละครับแต่เท่าที่ทราบข่าวเพราะว่าประชุมกันอ,อยู่เรื่อยคณะนุกรรมการมันสัมปหลังนะครับ <คะ S 2> ซึ่งท่านเกษตรท่านก็เป็นคณะกรรมการอยู่ด้วยนี่นะครับก็ก่ <คะ S 2> อนข้างว่าของเราเนี่ยถือว่าน้อยเลยนะครับเรื่อง โรคใบด่างโรคใบด่างนี่ก็จะมาจากจังหวัดซึ่งอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอยู่ติดกับกัมพูชาอยู่ติดกับอะไรเนะี่ยจังหวัดเข้ามาทางปจีนบ้างเข้ามาทางโคราชจีสเกตอะไรบ้างน,นะครับก็เราค่อนข้างที่จะควบคุมกันเข้มข้นเหมือนกันนะคะในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการปลูกปันสับปะหลังเนื่องจากว่ากลัวเนี่ยะเรื่องโรคใบด่างนะคะแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผลผลิตเสียหายจํานวนมากเลยนะคะ แล้วมันคุมไม่อยู่นะครับ<า>ถ้ามันเกิดถ้าไม่จัดการตั้งแต่ก็เรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ<ช>พอแค่แล้วทีนี้ก็จะจะลำบากแม้กระทั่งบางหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าเราป้องกันในเรื่องของโรคระบาดในสุกรนะครับก็อาจจตรวจพบฟาร์มไหนก็ ทำลายทิ้นี่หมายถึงว่าฆ่าแล้วก็ขุดหลุมฝังขุดทั้งฟาร์มเลยนะครับเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการควบคุมโรคนั่นเองนะคะถ้ามองในในส่วนของการฆ่าแล้วก็อาจจะน่าหวาดกลัวหน่อยแต่ว่าถ้าเราไม่ควบคุมโรคเนี่ยมันก็จะทําความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจของเราโดยรวมเลยนะคะอย่างมากเลยเขาก็ทางผานิตก็ร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยให้ท่านปศุสัตว์ด้วยเขเห็นเวลาเขาก็เรียกว่า ค่านะฮะเพื่อที่จะตัดตัด<า>วงจร,งจร,จรนี่นะครับฉีดยาภาพ,พเดียวตายเลยครับนี่คือ,อต้องตรวจพบก่อนนะคะแล้วก็รู้ว่าการระบาดเป็นเป็นเป็น,ปนมีการขยายวงกว้าองออกไปจึงจําเป็นต้องทําแบบนั้นนะคะครับผมครับเดี๋ยว,ยวนี้เราพยายามเลี้ยงในระบบปิดนะครับแต่ก็รู้สึกตอนที่เกิดระบาด ล่าสุดก็คือมีมินลรุดออกไปข้างนอกนะครับรบาคาสินค้าบ้านเราเป็นไงบ้างคะท่านพู้นิเิญคะครับผมช่วงนี้อมันสัมปะหลังนะครับตอนนี้ออกสู่ตลาดเยอะขึ้นเดินนะครับเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นตเข้าไปแล้วนะครับก็หัวมันสดคละนะครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเปอร์เซ็นต์แป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ถึง 2, สองบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุกสีแยกพอ่อขุนอำเภอลมส่างจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผักชียี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมผู้ดำเมินรในการชอบทานบักชีไม่ใช่หรอครับก็ชอบทานด้วยแล้วก็ชอบโรยด้วยค่ะอ๋อ,อ,อครับ <c oughs> ก็ผัก <c oughs> ผักชีลาวยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับพริกฮอตแดงห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียวสามสิบ้าบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ ถั่วฝักยาว่22บาทต่อกิโลกรัมนะครับกระลำ7-8บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอก8บาทต่อกิโลกรัมนะครับลุ้ย8บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของมะเขือเปาะ10บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ในส่วนของแตงกวา22บาทต่อกิโลกรัมในส่วนของราคา สุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคง80บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับก็ส่งตัวมาหลายสัปดาห์แล้ะหมูชําแหละเนื้อแดง130-150บาทต่อกิโลกร,รมัมสามชั้น170-180บาทต่อกิโลกร,รมัมแล้วก็เนื้อสัน160-170บาทต่อกิโลกร,รมัมก็อาจหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวเนื้อสามชั้นจะแพงกว่า <c oughs> เนื้อสันหรือเนื้อแดงนะครับเพราะว่า <c oughs> <c oughs> <c oughs> พูดง่ายๆคือเดี๋ยวนี้เราจะหาเนะื้อแดงปนมันไม่แทบไม่มีแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็การเทคนิคการเลี้ยงอะไรเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเก่งขึ้นก็มันไม่ค่อยมีนะครับ <c oughs> ครับในส่วนของอไข่ไก่นะครับเบอร์ศูนย์ห้าบาทถึงห้าบาทสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์หนึ่งสี่บาทเจ็ดสิบถึงสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์สองสี่บาทห้าสิบถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สามสี่บาทสามสิบถึงสี่บาท 40, สี่สิบสตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับค่ะทราบว่ามีการติดตามตรวจสอบการจําหน่ายสินค้าคเคร,รื่องเครื่องไทยธรรมในเทศกาลงานบุญอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหมคะเล่าฟัง่หยค,คะ,ะก,ก็ทางเจ้าที่ของ จังหวัดเพชรบุร์โดยสำนักง,งานพาณิชย์กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ออกในพื้นที่อำเภอใหญ่ๆนะครับก็เมื่อวันสองวันก่อนที่จะถึงวันจริงก็คือวันนี้นะครับก็ที่อำเภอเมืองอำเภอลมศักด์แล้วก็ในส่วนของบึงสามพันนะครับก็ในเรื่องของก็เรียกว่ามีการแสดงราคารายสินค้าที่จัดอยู่ในชุดไทยธรรมอย่าง อย่างชัดเจน <c oughs> นะครับ <c oughs> ก็ส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ก็คงไม่มีในเรื่องของการเสียหรือหมดอายุอะไรแต่อย่างใดน,นะครับ <c oughs> ก็ถือว่าพี่น้องผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับตอนช่วงไปดูก็รู้สึกว่าปีนี้จะจะคึกคักปีที่แล้วนะครับค่ะ <c oughs> ขอบคุณท่านพณิช์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะคุณสุพ <c oughs> ันธ <c oughs> ์คิะ <c oughs> สวัสดีครับ